สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันในครั้งนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 23 นะครับเพื่อนๆนะฮะในช่วงนี้นะ มุมดาวต่างๆนะฮะมันเริ่ม เอาเฉพาะวันสองวันนี้นะครับ อารมณ์มันจะหดหู่ห่อเหี่ยวได้ง่าย ต้องบอกอารมณ์ในช่วงวันสองวันนี้นะครับว่าอาจจะเจอคนพูดกระทบจิตใจ คนทำให้เราน้อยน้อยใจ คนมันจะได้เรื่องใจ หรือเหตุการณ์ต่างๆมันจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะครับ ฉะนั้นนะฮะส่วนใหญ่เรื่องคนนะไม่ใช่แบบเรื่องเหตุการณ์หรืองานอะไรก็ตามนะฮะมันจะเป็นเรื่องคนนี่แหละที่จะสร้างปัญหานะครับ ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์กันเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าบางที เราก็ไม่อยากไปอารมณ์เสียอะไรกับใครนะฮะและส่วนใหญ่มันจะเป็นคนใกล้ตัวด้วยนะฮะ คนใกล้ตัวคงมีไม่กี่คนนะ เพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันมีไม่กี่คนที่ทำให้เราเสียใจได้น้ำตาตกได้ แล้วต้องแคร์คนนั้นมากๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออนี่แหละคนเหล่านี้คน ท่านเหล่านี้แหละที่เรา ต้องระวังการสนทนาเป็นพิเศษบางคนเป็นหัวหน้า หัวหน้าบางคนโหดุดุแรงนะ เพื่อนหัวหน้า ของเราดุกันไหมฮะหรือว่า นิสัยใจคอคืออารมณ์แรงไหมฮะอืมบางคนอารมณ์ไม่แรงแต่ แต่ละประโยคนี่โอ้โหดุเหลือเกินจุกเหลือเกินพูดแล้วจุกอก ฟังนิ่มๆแต่เชื่อเฉือนดีเหลือเกินหัวหน้ามีสองแบบอีกแบบหนึ่งถ้าแรงๆนะฮะอีกคนก็แรงไปเลยนะครับอืมถ้าในแนวที่ ใช้วาจาเด่นๆเก่งๆนะฮะนี่แหละแต่เนี่ยช่วงนี้เพื่อนๆระวังจะเจอเหตุการณ์เกี่ยวกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่หรือแฟน นะครับ ที่หรือญาติพี่น้องหรือใครบางคนที่เราแคร์นะฮะ ก็อาจจะพูดอะไรที่กระทบใจเรานะครับโอเคนะฮะวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีฮะทำกิจกรรมอะไรก็ตามก็ save save ตัวเองนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้เขาว่าไม่มีเรื่องงามยามดีเนี่ยมันก็จะมีสองแบบคือเป็นวันกลางๆกลางๆก็คือ เราอาจจะพอทำเรื่องทั่วไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนอยากจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์คนอยากจะ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยคือบางทีมันเป็นเรื่องทั่วๆไปนะ มันไม่ใช่แบบเปิดร้านค้า หรือเปิดขึ้นบ้านใหม่หรือจะบวชอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีก็ ใช้ฤกษ์ ทั่วไปได้คือถ้าไม่มีฤกษ์ก็พอใช้ได้แต่วันนี้นะครับจริงๆวันนี้ไม่เหมาะกับการ ใช้ฤกษ์ต่างๆนะฮะคือถ้าเลื่อนได้ก็ เลื่อนนิดนึงก็ได้เนาะเดี๋ยวถ้า มันจำเป็นจริงนะฮะวันนี้ก็ระมัดระวังกันเป็นพิเศษหน่อยคือเตรียมความพร้อมล่วงหน้า หรือศึกษาของที่เราจะซื้อให้ดิบดีอ่าหรือว่าของวันนี้ต้องทำอะไรก็ตาม เรียกว่าเตรียมความพร้อมหรือทำการบ้านก่อนนะฮะมันจะได้ไม่ขลุกขลักพอขลุกขลักแล้วก็เราก็อารมณ์เสียพออารมณ์เสียเราก็รู้สึกได้ว่าวันนี้เป็นวันไม่ดีแถมทำให้อารมณ์เสียอีกมันก็ยิ่งเฟลยิ่ง ยิ่งแบบไม่โอเคไปใหญ่นะครับโอเคนะฮะนี่นะฮะเราก็จะมีทริคแต่ละวัน ว่าถ้าไม่มีฤกษ์ เราใช้ประมาณไหนได้บ้างนะครับโอเคครับต่อมาเรื่องของเลขและสีมงคลนะครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับคือ เลขสามนะฮะเลขสามนะฮะเลขต่อมาที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะ คือ เลขเจ็ดนะครับอ่าสาม เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่ามักไม่ค่อยใช้คือเลขแปดนะฮะ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีน้ำตาล สีต่อมาคือสีชมพู สีต่อมาคือสีม่วง สีสุดท้ายคือสีเทา สีที่เลี่ยงๆหรือวันนี้นะฮะมักไม่ค่อยใช้คือสีดำนะฮะ แต่ก็ต้องบอกนะว่าเสื้อผ้า บางทีก็ต้องให้ถูกกาลเทศะนะ ในบางบริษัทเขาดำก็ต้องดำบางบริษัทใส่สูททำงาน มันดำก็ต้องดำนะฮะ เดี๋ยวจะแบบใส่สูทชมพูวันนี้สีชมพูเด่นหรือใส่เชิ้ตชมพู บางทีมันก็ ใช้สีถูกโฉลกแต่ ถ้าไม่ถูกกาลเทศะบางทีก็เป็นวันซวยของเราได้เหมือนกันนะ <laughs> ก็ต้องระวังนะฮะโอเคนะแล้วก็เพื่อนๆครับทิศทางซ้ายขวานะถ้าต้องเลือกนะฮะวันนี้ให้เลือกฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายนะ เพื่อนๆมีอะไรที่ ต้องเลือกนะครับ บางทีบางคนเขาเลือกในการ เวลาไป เข้าสถานที่ราชการเออก็มีนะหรือต้องต่อแถวต่อคิวซ้ายใช่ไหมเดินเข้าไปในประตู เออเดี๋ยวคุยกับเจ้าหน้าที่ฝั่งซ้ายมืออ่า แล้วก็ หรือขวามือนะฮะวันนี้ฝั่งซ้ายนะครับแล้วถ้าต้องเลือกบนล่างนะฮะก็ให้เลือกด้านบนนะครับประมาณนี้นะ นี่ มีคนบอกไปใช้อะไรด้วยไหมฮะ ใช้ตอนเดินเข้า ตม หรือว่าตรวจเอกสารนะฮะในสนามบินนะครับมันก็จะมีเคาน์เตอร์กันไหม ล็อกล็อกล็อก ถี่ยิบเลยนะฮะ ก็พอเข้าไปสถานที่ปุ๊บเออฝั่งซ้ายไปฉันไปฝั่งซ้ายดีกว่าจะได้ เวลาตรวจจะง่ายๆหน่อยนะฮะบางคนกลัวนะฮะเวลาเข้ายื่นพาสปอร์ต ให้พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับบางคนกลัวนะครับกลัวเรื่องพูดกลัวเอกสารไม่ครบอะไรเงี้ยบางทีมัน ก็ลุ้นนะฮะโอเคครับนี่แหละเผื่อจะนำไปใช้แล้วเพื่อนๆก็มีทริคหรือเอาไปใช้อะไรที่ เราเออมีวิธีนี้ด้วยเนาะหรือใช้แบบนี้ก็ได้เนาะนะฮะเออเพื่อนๆถ้ามีอะไรก็เขียนมาเล่าให้ฟังนะฮะผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังอีกทอดนึงแหละนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับในวันนี้ดาวพระจันทร์ โคจร อยู่ในราศี มีนนะครับพระจันทร์ตำแหน่งนี้ อยู่ในตำแหน่งวินาศของดวงเมืองนะครับ ก็แสดงว่าช่วง สองสาม วันนี้นะฮะก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ น่าจะมีเหตุอะไรที่แบบฉุกเฉินด่วน มีเหตุอะไรที่เปลี่ยนแปลงถ้าเป็นเราเรา ในการดำเนินชีวิตนะฮะ ส่วนใหญ่จริงๆดาวจันทร์ในดวงเมืองนะดาวจันทร์ ในดาวจรนะฮะภาษาดาวฟังผ่านนะเดี๋ยวผมค่อยแปลงเป็นภาษาที่เราเข้าใจนะ ดาวจันทร์คือดาวจรโคจร ทับดาว พุธดาวศุกร์ดาวราหูในดวงเมืองนะฮะในเรือนวินาศด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ ถ้าเป็นคำพยากรณ์ก็มักจะมี เหตุอะไรที่มันเร่งด่วนฉุกเฉิน เหตุเซอร์ไพรส์ประหลาดใจหรือเรื่องตกใจ นะฉะนั้นเพื่อนๆช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะภัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางเพศต่างๆต้องระวังนะฮะ จริงๆเพื่อนๆครับในช่วงตั้งแต่ดาวอังคารย้ายนะฮะเราก็พูดถึงเรื่องภัยทางเพศภัยทางทรัพย์สินนะครับในช่วงนี้มาละ แต่ก็ยังบอกคือก็ยังเตือนอยู่นะ ในช่วงนี้จริงๆจนถึงในช่วงเดือนหน้านะฮะ ดาวตอนนี้นะครับดาวอังคาร เขาโคจรเล็งดาวจันทร์ในดวงเมือง ดาวคู่นี้บางคนก็เรียกว่าดาวคู่ชู้นะครับดาวคู่ชู้มันมีนี่ ในโหราศาสตร์เขาจะครูบาอาจารย์เขาจะสร้างนิทาน เอาไว้ให้นักศึกษานักเรียนจำนะว่าดาวดวงนี้สมัยก่อนเกิดเป็นอะไรดาวอีกดวงหนึ่งสมัยก่อนเกิดเป็นอะไรนะฮะ แล้วมันมีดาวจันทร์เลขสอง กับดาวอังคารเลขสามนะฮะมันมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะพอเจอกันปุ๊บนะฮะ นางจันทร์ก็เรียกว่าแอบเล่นชู้นะกับดาวอังคาร ดาวจันทร์มีสามีเป็นดาวอาทิตย์นะครับ มีสามีเป็นดาวอาทิตย์ แล้วปรากฏว่าสามีออกไปทำงานนะฮะนอกบ้าน แล้วดาวอังคารนะฮะแอบเข้ามาในบ้านแล้วก็มาพลอดรักกันนะครับเขาก็เลยโอ้ดาวจันทร์กับอังคารพอเจอกันปุ๊บต้องระวังเรื่องทางเพศนะระวังอารมณ์พลุกพล่านอารมณ์ ทางเพศฮอร์โมนมันพลุ่งพล่านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่หรือบางทีมันก็จะมีเหตุเพศภัย อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการถูกช่วงชิงหรือถูกฉกฉวยโอกาสจังหวะนะครับจริงๆคู่ดาวคู่นี้บางทีมันเป็นเรื่องของการ ขโมยด้วยนะ นี่แหละนะครับจริงๆเรื่องขโมยเนี่ยดาวจันทร์อังคารเนี่ยมัน มาเจอกันได้สักระยะนะครับ นี่เมื่อ ต้นสัปดาห์ มีเรื่องโรงแรมเนาะ โรงแรมที่ มีเจ้าหน้าที่ในโรงแรมที่เขาไป รูดการ์ดนะฮะจริงๆเรื่องราวเป็นไงละเอียดนี่ก็ต้องฟังต่อยาวๆนะก็ต้องรอให้สืบสวนแบบ ครบถ้วนจนสรุปนะฮะแต่นี่ครับเรื่องของถูกช่วงชิง ทาง ทรัพย์สินอ่าตอนนี้อาจยังไม่ไม่ถึงขนาดนั้นในข่าว แต่ว่าก็ให้ระวังกันนะดาวลักษณะแบบนี้มา ถูกขโมยนะครับถ้าเป็นเรื่องของทางเพศ เราก็ต้องระวังอย่างนี้ไปด้วยนะครับระวังจากนี้ไปนะฮะ ใครที่ อยู่ในสถานที่ที่ล่อแหลมใครที่อยู่กับสังคมที่ล่อแหลมใครที่อยู่ในสถานที่และเวลาหรือกับคนที่ล่อแหลม อันตรายทั้งนั้นนะทุกคน save ตัวเองนะ อยู่บ้านก็ปิดบ้านล็อกบ้านอยู่ห้องปิดห้องล็อกห้องดีๆนะครับไปไหนกลางค่ำกลางคืนหรือไปกับใครอะไรก็ตามคือต้องสแกนดีๆอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใครเลยนะผมบอกให้อย่าวางใจใครเลยนะฮะ บางทีคนที่เราคิดว่าเออน่าจะปลอดภัยบางทีไม่ปลอดภัยเนี่ยฮะ อันนี้วันนี้ก็ขีดเส้นเรื่องนี้ฮะเรื่องทางเพศเดี๋ยวผมมีคลิปมา ให้ฟังกันว่าเออทำไมเรื่องนี้มันน่ากลัวนะครับแต่ก็ทิ้งท้ายไว้ก่อนแล้วกันเนาะเราจะได้ save ในเรื่องนี้เป็นพิเศษนะฮะอันนี้ถ้าตัวเราเป็นผู้หญิงหรือเรามีน้องสาวเรามีลูกสาวนะครับยิ่งเออรู้ไว้ก็ดีนะ เราจะได้ช่วย save น้องช่วย save เขาด้วยเนาะโอเคครับนี่เราดูดวงบางทีมันก็ รู้อนาคตรู้เหตุการณ์อันตราย มันก็ทำให้เรา ฉุกคิดหรือป้องกัน ได้ล่วงหน้านะครับโอเคครับเพื่อนๆครับก็ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา พบเจอกันทุกรูปแบบนะแล้วขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member มาเป็นสมาชิกนะครับขอบคุณมากนะฮะ ดีใจครับ ดูดวงสิบสองราศีฮะ ชาวราศีเมษฮะพฤษภเมถุนครับราศีเมษนะฮะวันนี้กิจกรรมภารกิจงานเด่นเคลียร์ปัญหาได้อะไรที่ไม่สบายใจสามารถจะจัดการแล้วก็แก้ปัญหาได้ด้วยดีนะฮะนี่ผมมองอย่างว่าคนราศีเมษ ในวันนี้เป็นวันที่ดีนะมีเรื่องมีความสุขหรือว่ามีอะไรที่ สามารถทำคิดเคลียร์แก้ลงลุยคุยจัดการสำเร็จนะครับฉะนั้นวันนี้เผื่อว่ามีความคิดอย่าหยิบจับขยับขยายถามว่าวันนี้ปัญหาคืออะไรปัญหาคือการเปลี่ยนแปลง ลักษณะงานกระทันหันแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับยังไงเราก็จัดการแล้วก็สามารถจะเคลียร์ปัญหาได้ในท้ายที่สุดคือว่าเราเก่งในเรื่องของการแก้ปัญหาเก่งในเรื่องของการเจรจาเก่งในเรื่องการติดต่อการต่อรองการพูดคุยการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะฮะการทำงานเชิงรุกในทุกมิตินะครับฉะนั้นจังหวะดาวดีนะครับเรื่องของงานการทำเรื่องสำคัญการเดินทางการหมุนและช็อปใช้เงินนะฮะเพื่อนๆครับ วันนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆคือบ้านครอบครัวกินแล้วก็มี จะเรียกว่าการเดินทางจะมีนัดหมายอะไรก็ตามนะฮะก็จะประสบผลสำเร็จนะครับนี่คือจังหวะดาวที่ดี ในเรื่องของเงินและงานว่าไปนะฮะวันนี้เป็นวันที่อยากทำอะไรรีบทำเพราะว่าปัญหาระหว่างทางระหว่างวันมันมีแน่ๆนะครับมีอะไรที่มันแทรกด่วน แต่เราแก้ได้หมดผมก็เลยดูว่าเออ สิ่งที่เราทำมันทะลุปูโปร่งได้แทบทุกเรื่องนะครับวันนี้มีความสุขดีนะฮะแล้วก็ สิ่งที่เตือนนิดนึงฮะในช่วงนี้มันมีเรื่องของการค้าขายระวังลูกน้องบริวารทำงานหลุดตกหล่นหรือว่าทอนเงินผิด บริวารนี่แหละนะฮะทำให้กำไรมัน หดหายลงได้นะครับอันนี้เรารู้เราก็ได้เออป้องกันนะฮะข้อดีช่วงนี้เจรจาเด่นการพูดคุยเรื่องสำคัญหรือจะพูดคุยเรื่องที่เราต้องการก็ถือว่าน่าพอใจนะครับนี่คือจังหวะดาวที่ดี ประการต่อมาเรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดนี่ดูดีนะครับโสดแบบคุยกับใครคนชอบ คุยแล้วจะเรียกว่า เหมือนกับมันต่อยอดได้เนาะแล้วก็คุยแล้วมันพอจะเข้าใจขึ้นมากขึ้นแล้วก็ช่วงหลังๆมันก็สังเกตครับว่าเวลาคุยแล้วมันเหมือนกับเอา ความรู้สึกข้างใน ออกมาระบายหรือว่ามาคุยมันก็สบายใจขึ้นนะฮะเริ่มสนิทกันขึ้นแหละแล้วก็ส่วนคนที่มีคู่เป็นแฟนแล้วฮะดาวความรักในช่วงนี้ วันนี้วันเด่นนะฮะดาวศุกร์กับดาวอังคารคือดาวประจำตัวของเรากับแฟน โคจร ก็เรียกอยู่คู่กันนะฮะจะเรียกประกบกันก็ได้เพราะว่าเป็นดาวคู่มิตรนะครับฉะนั้นช่วงนี้ มีอะไรพึ่งพาไหววานหรือว่ามีความสุขในการช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาทำอะไรสำคัญสำคัญสำเร็จนะฮะนี่คือจังหวะดาวที่ดี มุมดาวเรื่องของ สุขภาพร่างกายช่วยระวังนอนไม่พอจุกเสียดแน่นท้องนะฮะระวังอาหารเป็นพิษหรือป่วยเพราะอาหารหรือว่าน้ำหนักขึ้นนะครับช่วงนี้ทานแบบเยอะนะ เนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยแล้วก็เรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอันนี้ดีฮะมีเรื่องให้ชื่นใจมีเรื่องให้สุขใจ ถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจหรือแก้ได้ไวนะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงให้โชคให้ลาภด้วยแหละ แล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าเข้มหรือจัดเต็มได้นะครับช่วงนี้คนราศีพฤษภบ้าง ชาวพฤษภครับจังหวะดาวในระยะเนี้ย มันมีดีที่คนนะครับช่วงนี้ใครที่ มีปัญหาเราจะใช้ไหว้วานให้ช่วยเหลือเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามเออโอเคก็น่าพอใจ ช่วงนี้ถ้าเป็นไม่ได้นะครับผมก็นึกถึงว่าสมมติเราจะหยิบจับขยับขยายทำอะไรที่เราอยากทำพิเศษนะฮะก็สามารถทำได้นะครับ ก็เลยมองว่าจังหวะเนี้ยมุมดาวมันเด่นเรื่องของ ไหว้วานใครได้แก้ปัญหางานสำเร็จงานมีความคืบหน้าการเจรจาติดต่อต่อรองดีเพราะว่าดาว หลายดวงยังโคจรจับกลุ่มเสริมดวงเราผลักดันให้ อุปสรรคมันคลี่คลายแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆนานาได้มีไอเดียอะไรใหม่ๆสำเร็จได้ซื้ออยู่ชอบใช้ ในสิ่งที่เราต้องการนะฮะช่วงนี้มุมดาวมันหมุนหมุนเงินได้ทัน แล้วก็ ยานี้เรื่องของแต่สุขภาพร่างกายต้องระวังนะฮะเรื่องเรื่องของการพักผ่อนนอนไม่พอ มือมือศีรษะแล้วก็ระวังความเครียดแฝงท่านที่อยู่ในวัยสวระวังโรคประจำตัวนะครับ ต่อมาเรื่องของการเงินนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆเลยนะครับในช่วงนี้คือ ค่าเดินทางค่าบ้านหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านคนในบ้านสมาชิกในบ้าน ว่าไปมันก็เอาเรื่องกันนะในช่วงนี้นะครับแต่ว่ามัน มันเป็นเงินหมุนนะฮะมันก็ยังพอหมุนได้บางทีมันของมันหมดพอดีฮะมันซื้อไม่ใช่ว่าต้องซื้อบ่อยๆทุกทุกสัปดาห์ ของบางอย่างโอเคซื้อรอบนึงก็ใช้เป็นเดือนอะไรเงี้ยเพราะเผอิญมันมาลง ในช่วง สัปดาห์นี้พอดีนะฮะเรื่องค่าใช้จ่ายบ้านครอบครัวหรือหลายๆอย่างมารุมๆกันนะฮะเราจะได้รู้อ๋อโอเค เอาอะไร save ได้ save นิดหนึ่งแล้วก็การค้าขายจัดโปรนะฮะจัดทำกำกระตุ้นยอดขายจะทำกำไร ระยะสั้นๆได้อยู่นะครับโอเคเนาะ ความรักนะครับคนที่โสด ความลับในความรักหรือความรักในความลับนะครับช่วงนี้คนที่โสดมีโอกาสนะฮะระวังเจอคนที่มีคู่แฟนแล้วเข้ามาบางทีมีอะไรที่แบบไม่ค่อยชอบมาพากลมีอะไรที่ทำให้เราห่วงกังวลหรือมีอะไรที่ทำให้ เรารู้สึกแบบแปลกๆนะฮะฉะนั้นช่วงนี้คนโสดต้อง ถ้ารู้สึกแปลกๆให้ถอยก่อน ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้เด่นเด่นนะฮะ ดวงแฟนก็ยังเสริมดวงเราอยู่นะฮะดวงแฟนเราคือดาวศุกร์ ไอ้ดาวดาวอังคารส่วนตัวเราคือดาวศุกร์นะฮะพอประกบคู่กันปึ้งนะฮะมันก็เป็นช่วงที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันตามกำลังตามอัตภาพ แต่ก็ช่วยเหลือได้เต็มที่นะฮะจังหวะดาวแถมหนำซ้ำช่วงนี้ดวงแฟน เสริมดวงเรามากกว่าด้วยนะครับพอจะ ให้ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างได้นะฮะแล้วก็สุขภาพร่างกาย อากาศนะฮะอากาศและอาหารทำให้ป่วยครับทุกเพศทุกวัยนะฮะทุกเพศทุกวัยอากาศและอาหารระวังดีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเสริมครับมีเรื่องให้ชื่นใจถ้าใครที่มี ปัญหาความทุกข์กังวลเดี๋ยวแป๊บเดียวจะหายนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่เมตตานะเสน่ห์เสื้อผ้าเนี่ยสีเข้มๆใบหน้าเข้มหรือจัดเต็มได้ครับช่วงนี้ภารกิจ เสริมแทรกหรือเปลี่ยนแผนละระยะสั้นหรือเปลี่ยนแผนของวันนี้ มีอะไรที่มันแทรกเสริมไม่ตรงไปตามเส้นเวลาที่วางแผนไว้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีอะไรที่มันแทรกแน่ๆ ต่อมาชาวราศีเมถุนครับ เพื่อนๆฮะในระยะเนี้ย มุมดาวการเดินทางเด่นนะฮะการกินอยู่หลับนอนการแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จเผื่อมีใครที่มีความกังวลนะครับอยากทำอะไรส่วนตัวพิเศษโอเคทำได้ทำ เผื่อมีไอเดียที่อยากจะขยับขยายทำอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษไม่พอไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างนี้ครับบางทีเรื่องส่วนตัวด้วยแหละ เผื่อเรามีความคิดขยับขยาย อยากจะคุยอยากจะเคลียร์อยากจะแก้อยากจะซื้อ โอเคได้อยู่นะครับ อุปสรรคนะครับในช่วงวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของการสื่อสารนะฮะผมจะพูดแบบนี้เสมอเพราะว่าดาวพุธคือการสื่อสารโคจรตำแหน่ง มรณะ การสื่อสารมันพร้อมที่จะพลาดหลุดหลงลืม หรือเสียหายหรือเข้าใจผิดนะครับฉะนั้น ถ้าต้องมีการนัดหมายการสื่อสารการพูดคุยการตกลงอะไรก็ตามต้องชัดเจน ต้องมีลายลักษณ์อักษรอาจจะส่งเป็น message ส่งเป็นไลน์อะไรก็เหมือนก็จะได้รู้ว่าโอเคคุยกันแบบนี้ไว้สั่งกันแบบนี้ไว้หรือว่านัดเจอกันที่นั่นที่นี่อะไรไว้นะครับ คือพยายาม เรียกว่ามีอะไรที่มันเป็นตัวอักษรและลายลักษณ์อักษรนะฮะก็จะดีแล้วก็วันนี้งานให้รัดกุมเป็นพิเศษนะฮะช้านิดนึงได้แต่ขอให้ชัวร์ๆนะฮะจะได้ไม่ต้องหลุดเพราะมันมีดวงพร้อมที่จะหลุดไงฮะ ถ้าเรามือไปเร็วทุกอย่างนะฮะรีบเร่งมันหลุดแล้วมันต้องกลับมาแก้ใหม่นะครับมันก็เสียเวลา ต่อมาเรื่องของ การเงินนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายฉับพลันมาค่าใช้จ่ายคาดไม่ถึงมาค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นมาอีกแล้ว บางทีค่าใช้จ่ายที่แบบเราไม่คาดฝันมานะฮะมันฉันผมเลยมองว่า ทั้งเรื่องของการเงินช่วงนี้ให้ safe safe นิดหนึ่งฮะ มันมีค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวที่โผล่เข้ามาอีกพิเศษนะฮะแล้วก็มุมดาวเกี่ยวกับการแก้ปัญหามีโอกาสที่จะแก้ปัญหาเรื่องยากๆจะง่ายหรือใครมาขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆก็ถือว่าน่าพอใจมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเดินทางนะฮะช่วงนี้มีโอกาสได้เดินทางไปไหนมาไหนพิเศษนะครับจะมีโอกาสที่จะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนได้ทำอะไรก็ตามนะฮะผมก็เลยบอกว่า ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ไปในที่ที่เราอยากไปได้พบได้เจอได้ทานของอร่อยหรือได้ช็อปซื้อของที่เราจำเป็นแปลว่าช่วงนี้หมุนเงินก็ยังได้อยู่ความรักทั้งโสดและไม่โสดวันนี้ดีนะ มีเรื่องช่วยเหลือกันพึ่งพาอาศัยกันได้แต่อย่างที่บอกนะว่าถ้าต้องระวังก็คือการสื่อสารนะฮะช่วงนี้ระวังการคุยแล้วก็จะไม่ตรงกัน แล้วก็สุขภาพร่างกายตัวเองนะครับระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอตัวเองตัวเราเองระวังเป็นหวัด หรือโรคประจำตัวนะฮะท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงโอดีเลยครับช่วงนี้ มีเรื่องให้บันเทิงใจถ้ามีปัญหาเราก็จะแก้ปัญหาได้ไว หรือมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับรวมถึงเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าเน้น two-tone สองสีโงเ่เฮงเด่นใบหน้า ในความสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมผมเติมว่าช่วงนี้ดาวพฤหัสโคจรทับมีอะไรไปปรึกษาหรือกับผู้ใหญ่ได้อยู่นะฮะแต่ต้องระวังงานด่วนแล้วก็คนใกล้ตัวป่วยไม่สบายหรือมีเหตุให้ แบบมีเรื่องต้องแก้ปัญหาฉับพลันต้องใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาฉับพลันในช่วงวันสองวันนี้นะครับแต่ก็แก้ได้ให้รู้ว่าปัญหามาฉับพลันแน่ในช่วงวันสองวันนี้แต่ปัญญามีก็จะแก้ได้ทันเวลานะครับจบครับมีความสุขมากนะฮะเพื่อนครับเป็นกำลังใจนะครับ เดินทางปลอดภัยนะสวัสดีครับ